ทุกคนคะเดี๋ยวนี้หน้าสวยออกบ้านอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ชูแขนขึ้นมาจักแร้ดำไม่ไหวผู้ชายหนีหมดนะคะ มาค่ะบอกลาปัญหาใต้วงแขน
กับผลิตภัณฑ์ฟูจิอาร์มพิทเจลขัดรักแร้ขาว
แค่ขัดก็สามารถช่วยลดรอยดำดับกลิ่นผิวหนังไก่แถมยังช่วยขัดขี้ไคลด้วยนะคะ ตัวเนื้อ texture เขาเป็นเจลใสๆค่ะ แล้วก็ยังมีสครับที่จะช่วยขัดผิวของเรานั่นเองค่ะ บอกเลยว่าไม่แสบผิวแล้วก็ไม่บาดผิวอย่างแน่นอนค่ะ ดูได้เลยว่าเนื้อเจลเขาใสมากๆ วิธีใช้ง่ายมากๆ ในขณะที่ผิวแห้งอยู่นะคะ ให้ใช้เจลขนาด หนึ่ง ข้อนิ้วชี้เท่านั้น แต้มบริเวณรักแร้ข้อพับหรือว่าจุดที่ต้องการค่ะ นวดเป็นวงกลมเบาๆ ในขณะที่ขัดรู้สึกได้ว่าตัวเนื้อเจลเนี่ยเขาให้ความเย็น รู้สึกว่าผิวเนี่ยสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใช้ตัวนี้เท่านั้นก็บอกลาเต่าดำไปได้เลยค่ะ ส่วนตัวแล้วปุ๊กปิ๊กเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ตอนนี้กล้าโชว์ใต้วงแขนได้อย่างมั่นใจ ไม่อายอีกแล้วค่ะ